ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับของช่างภาพนะครับที่ใช้ iPad ในการตกแต่งภาพแล้วก็ส่งงานส่งไฟล์ แล้วก็ใช้ iCloud ไปพร้อมๆกันนะครับกับการทำงานบน iPad เนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหาในเรื่องของหน่วยความจำเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าปัญหาที่ผมเจอแล้วก็จนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับทั้งๆที่ผมได้มีโอกาสได้คุยกับทาง Apple หลายครั้งแล้วก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนถึงแนวทางในการแก้ไขนะครับผมก็ต้องหาวิธีแก้ไขไปก่อน จะเป็นอย่างไรบ้างไปคุยกันครับ ก็วิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดคุยกับเพื่อนๆไปพร้อมๆกับ record หน้าจอของ iPad ในการทำงานนะครับนี่ซึ่งตอนนี้ iPad ผมนะครับก็ต่อเข้ากับ dongle แล้วก็เสียบSD card นะครับที่ผมมีรูปภาพอยู่จำนวนหนึ่งเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนนะครับว่า iPad ที่ผมใช้เนี่ยมันมีความจุกันที่เท่าไหร่นะครับผมไปที่ Setting นะครับผมแล้วก็มาที่แท็บ General นะครับที่แท็บ General เนี่ยเราก็จะมี iPad Storage ใช่ไหมครับแล้วกดเข้าไปดูนี่ iPad Storage ของเรานะครับ ก็จะเห็นว่าiPad ของผมนะครับมีพื้นที่อยู่ที่ 256 GB นะครับมีพื้นที่ที่ใช้งานไปแล้วนะครับ 138.2 GB ซึ่งก็น่าจะเหลือประมาณ 100 เศษๆนะครับประมาณ 116 GB โดยประมาณนะครับ ซึ่งพื้นที่ว่างขนาดนี้แน่นอนครับว่ามันน่าที่จะเพียงพอกับการที่เราจะ Import ภาพเข้าไปในiPad ของเราถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวเราลองไป Import กันดู นะครับ ออกมาที่หน้า Desktop นะครับ แล้วก็ไปที่ Application Photo ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ผมเลือกเอาไว้นะครับ ก็คือภาพจาก Memory Card ของผมนั่นเองนะครับ พื้นที่นะครับก็มีบอกอยู่ด้านบนนะครับว่าเราเลือกภาพไปที่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมลอง select ภาพดูนะครับ เลือกภาพไปที่ 550 ภาพนะครับ ใช้พื้นที่ 27.16 GB พื้นที่ที่ผมเหลืออยู่ในเครื่องเนี่ย เมื่อกี้ที่เราเห็นจำได้ไหมครับ มันน่าจะเหลืออยู่ประมาณ100กว่ากิกใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการ import ดู import ครับ กด import selected มันขึ้นว่า not enough space available importing require 22.5 GB more space ซึ่งหมายความว่าพื้นที่ใน iPad ของเรามีพื้นที่ไม่เพียงพอ เอ้า แล้วเมื่อกี้มันขึ้นว่าผมมีพื้นที่ว่างอยู่ตั้ง100กว่าจิกทำไมมันถึงไม่เพียงพอ เข้าไปดูที่ Application File นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ครับผม กดไปดูตรงที่คำว่า on my iPad ที่ on my iPad เนี่ยเราก็จะเห็นโฟลเดอร์เห็นไฟล์ต่างๆ ที่เราใช้ทำงานอยู่นะครับ เพื่อนเห็นไหมครับว่าข้างล่างเนี่ย 5 item นะครับ มี 6.5 GB available มันหมายความว่าในโปรแกรมไฟล์เนี่ยมันมองเห็นว่า iPad ของเรานะครับ มีพื้นที่ว่างเหลืออยู่แค่ 6.5 GB เอ้า แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ General หรือว่า About ของ iPad ในการเช็คข้อมูลดูนะครับว่าเรามีพื้นที่หรือว่าเรามีหน่วยความจำ มากน้อยแค่ไหนเนี่ยซึ่งใน setting menu นะครับในหัวข้อ general แล้วก็ iPad storage เนี่ยเราก็เห็นนะครับว่าผมมีพื้นที่เหลืออยู่ตั้งมากมาย100กว่าจิกนะครับแต่ว่าผมไม่สามารถที่ import ไฟล์ได้ เพราะว่ามันติดปัญหาเรื่องของหน่วยความจำที่ iPad บอกว่ามีพื้นที่ไม่เพียงพอ พอไปเช็คในแอปพลิเคชันไฟล์นะครับพอไปเช็คในแอปพลิเคชันไฟล์เราก็จะเห็นว่าพื้นที่ที่เราเหลือจริงๆเนี่ยมันเหลือเพียงแค่ 6.4 GB เอาแล้วพื้นที่ส่วนใหญ่มันหายไปไหนล่ะ ผมเล่าให้กับเพื่อนๆฟังอย่างนี้ครับว่าที่ผ่านมานะครับจากปัญหาเหล่านี้ผมเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลาย ๆ ครั้งมาก แล้วก็ผมได้ลองทดสอบ ผมได้ลอง test ด้วยตัวเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับมันคือ iCloud ของเรานะครับ มันทำงานอยู่เบื้องหลังในการโหลดภาพ โหลดรูป โหลดไฟล์ต่าง ๆ ที่มันเป็นไฟล์ที่อยู่ในอัลบั้มรูปภาพนะครับ นั่นก็คือนี่ ให้ดูตรงนี้ครับ ซึ่งในอัลบั้มรูปภาพของผมนะครับที่ผมเก็บภาพต่างๆ ภาพความทรงจำภาพความประทับใจ footage งานอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ผมเก็บไว้ใน Photo ของ iPad เนี่ยมันมีจำนวนรูปภาพที่มากครับแต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยมันถูกอัปโหลดขึ้นไปใช้งานบน iCloud ถูกต้องไหมครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่ iPad แล้วก็ตัว Apple ตัวซอฟต์แวร์เองเนี่ยมันไม่ได้บอกเราก็คือมันโหลด cache ภาพตัวอย่างนะครับอย่างเช่นผมกดคลิกเข้าไปดูในอัลบั้มนี้นะครับผมกดคลิกเข้าไปดูในวันที่นี้เนี่ยจริงๆผมมีรูปภาพแบบเยอะแยะมากมายที่แบบว่า มันไม่ได้โชว์ มันไม่ได้โหลดเป็นรูปภาพเต็มกลับมา นึกออกไหมครับเพื่อนๆ มันไม่ได้โหลดเป็นรูปภาพเต็มกลับมา แต่ว่าภาพที่ผมมีอยู่เนี่ยทุกภาพนะครับมันยังอยู่ใน iPad ทุกภาพมันยังอยู่ใน iCloud ซึ่งภาพต่างๆ เหล่านี้มันถูกโหลดกลับมาเป็น cache เป็นไฟล์ที่มันไม่ได้ถูกนำไปคำนวณอยู่ใน Setting อยู่ใน General อยู่ใน iPad Storage ที่เรามองเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับทำให้ใน iPad Storage ที่มันโชว์เมื่อกี้มันไม่ได้บอกครับว่าไอพื้นที่โปรแกรมของ Photo เนี่ยมันใช้งานไปจริง ๆ เท่าไหร่นะครับ ซึ่งพื้นที่ใช้งานนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปดูใน Setting อีกครั้งเนี่ย เราจะเห็นว่าในส่วนของ Photo เนี่ยมันใช้งานไปแค่ 6.7 GB แต่ในความเป็นจริงนะครับ รูปภาพของผมที่ผมมีอยู่เนี่ยมันมีพื้นที่มันมีปริมาณ มันมีจำนวนมากกว่านั้นเยอะมากครับ มากกว่านั้นเยอะขนาดไหนให้ไปดูตรงนี้ครับ เราไปดูที่ iCloud ของเรานะครับนี่กดเข้าไปดูที่ iCloud ครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ Manage Storage ครับ เพื่อให้เห็นชัดๆ นี่ครับผม iCloud ของผมนะครับบรรจุ Photo อยู่นะครับ มีพื้นที่จำนวน 662.8 GB ซึ่ง 662.8 GB เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มหาศาลมาก มากกว่าที่ iPad ของผมนะครับที่มีความจุเพียงแค่ 256 เนี่ยมันจะเก็บไหวนะครับ ภาพทั้งหมดนะครับที่อยู่บน iCloud เนี่ยแล้วมันถูกโหลดออกมาเป็น cache อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ พอมันถูกโหลดมาเป็น cache เนี่ยนี่สมมุติถ้าเกิดผมย่อรูปนะครับ พอมันถูกโหลดกลับมาเป็น cache เนี่ยเพื่อที่จะอยู่ใน iCloud เพื่อที่อยู่ใน iPad ของเราได้เนี่ยมันใช้พื้นที่จำนวนมาก มันใช้พื้นที่ปริมาณหนึ่งเลยครับในการที่จะโหลดเป็น cache file ตัวอย่างเป็น thumbnail ตัวอย่างนะครับรูปภาพที่จะมาอยู่ใน iPad ของเรา ซึ่งพื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้ถูกนำไปคำนวณอยู่ในระบบของมันด้วย คือวิธีการแก้ปัญหาเนี่ย เท่าที่ผ่านมานะครับผมมีอยู่ 2 ทาง ทางแรกนะครับก็คือนั่งไล่ลบรูปที่มันอยู่ใน iCloud ของเรานะครับเพื่อให้พื้นที่มันมินิมอลที่สุด เพื่อให้พื้นที่มันจำกัดที่สุด แต่ปัญหาคือถ้าเกิดว่าเรามานั่งไล่ลบรูปที่อยู่ใน iCloud ของเราทั้งหมดเนี่ยอย่างแรกนะครับรูปของเราก็จะหายไปอย่างกู้คืนกลับมาไม่ได้ อย่างที่2นะครับมันเสียเวลานานมากโดยที่ไม่จำเป็นกับการที่เราจะต้องมานั่งไล่ลบ iPad ของเรา วิธีที่ผมเลือกใช้นะครับผมเลือกที่จะใช้วิธี restore เครื่องผม restore ยังไงครับนี่เลยครับผม restore ด้วยวิธีนี้ไปที่ general นะครับแล้วผมก็ไปที่ reset ตรงนี้ครับ พอไปที่ reset นะครับผม erase all content ทั้งหมดเลยครับ ซึ่งการ erase ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการลบเครื่องลบไฟล์ลบทุกอย่างที่อยู่ใน iPad ของเรา แต่ว่ามันไม่ไปยุ่งอะไรกับสิ่งที่อยู่บน iCloud อยู่แล้ว วิธีการนี้นะครับมันจะทำให้ iPad ของเราเนี่ยพอหลังจากที่ Restore เสร็จนะครับมันก็จะออกมาเป็น iPad ที่แบบสดใหม่เหมือนเดิมเหมือนแกะกล่องออกมาจากโรงงานนะครับมี iOS เวอร์ชันล่าสุดมีพื้นที่ที่แบบว่างเปล่า เราก็จะสามารถทำงานกับ iPad ของเราต่อไปได้ โดยที่เราก็ไปโหลดไฟล์จำเป็นโหลดแอปพลิเคชันจำเป็น แล้วก็กลับมาติดตั้งกันใหม่ กลับมานั่ง reset กลับมานั่ง setting กันใหม่ ซึ่งค่อนข้างวุ่นวาย ค่อนข้างเสียเวลากับเหตุการณ์แบบนี้มากๆนะครับ วิธีแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนสำหรับคนที่ใช้ iPad แล้วก็จำเป็นที่จะต้องอัปโหลดไฟล์จำเป็นที่จะต้องดาวน์โหลดไฟล์นะครับลงไปใน iPad เหมือนผมนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้พื้นที่ของ iPad มันสูญหายไปโดยที่เราหาสาเหตุไม่ได้กับ iCloud แบบที่ผมเจออยู่เนี่ย ทางแก้นะครับเท่าที่ผมหาได้ตอนนี้คือไม่ต้องใช้ iCloud ครับไม่ต้องใช้ iCloud ไม่ต้องไป stream รูปอะไรที่กลับขึ้นไปบน iCloud จาก iPad ของเรานะครับ หรือว่าไป down stream ภาพจาก iCloud ลงมาสู่ iPad ของเรา ซึ่งปัญหานี้นะครับมันจะแก้ไขได้กับการที่ Storage ของเรานะครับถูกใช้ไปกับแอปพลิเคชัน Photo โดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งการแก้ปัญหาของผมเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาแบบกำปั้นทุบดิน ซึ่งมันไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน แล้วก็มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่เราจะสามารถทำงานกับมันต่อไปได้อย่างสบายใจนะครับ ตรงนี้ผมเคยพูดคุยกับทาง Apple Service นะครับ ก็ถามเขาดูครับว่าเนี่ยสาเหตุที่มันเกิดแบบนี้มันเกิดจากอะไร มันเป็นเพราะอะไร แล้วมันมีวิธีการในการแก้ไขแบบไหนอย่างยั่งยืนได้บ้าง ก็ต้องบอกว่ามันไม่มีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนที่จะได้มาจากทาง Apple Service นะครับ ผมก็เลยแบบ ไม่รู้จะทำอย่างไรก็เลย เอาเรื่องนี้นะครับมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังครับว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะใช้งาน iPad กับการทำงานแบบเป็นเครื่องมือในการทำงานเกี่ยวกับรูปภาพอย่างจริงจังแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ iCloud ด้วยเนี่ยอันเนี้ยปัญหาจะเกิดเหมือนอย่างที่ผมเจออยู่ในปัจจุบันนี้เลยครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับใช้ iPad แต่ว่าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ iCloud ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการดาวน์โหลดรูปอัปโหลดรูปใช้งานกับ iCloud เนี่ยเรื่องนี้จะไม่มีปัญหาอะไรเลยครับเพราะว่าเราไม่มีไฟล์ค้างตกค้างที่อยู่บน iCloud นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดลงมาอยู่ในเครื่องเราเราไปเลือกใช้วิธีการใช้ Cloud รูปแบบอื่นๆ อย่างเช่นไปใช้ Google Cloud หรือว่าจะไปใช้ Adobe Cloud ที่พ่วงกันนะครับกับLightroom CC ก็น่าจะทำงานได้อย่างมีประโยชน์ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าที่จะใช้ iCloud ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านไหนนะครับมีข้อมูลหรือว่ามีคำแนะนำนะครับเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับวิธีการใช้งาน iPad ร่วมกันนะครับสำหรับช่างภาพเนี่ยเพื่อนๆลองแนะนำจะได้มีความหลากหลายในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งาน iPad นะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ